ตอนที่เรียน MBA ที่จุฬาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเรียนรู้การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ วิชาเลือกผมก็เลือกวิชาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนซะส่วนใหญ่ เพราะผมมองว่าคนที่ร่ำรวยเนี่ยส่วนมากจะมาจาก 3 อย่างคือ 1 เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือ 2 ก็คือนักเล่นหุ้น 3 ก็คือนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ซึ่งถ้าเกิดว่าถามกันตรงๆเลย เส้นทางเดินของเราเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเนี่ยดูเหมือน ชะตาจะเหมือนกลั่นแกล้ง แต่เป็นการกลั่นแกล้งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่
ครับผม
เสียตั้งแต่
ตอนอายุ 12 ขวบใช่ครับตอนนั้นพอดีที่บ้านไฟไหม้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่กับน้องสาวอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตในกองเพลิง
อายุ 12
ก็ณตอนที่เกิดเหตุปุ๊บผมกับพี่ชายก็ออกจากโรงเรียนส่วนน้องสาวก็ยังเรียนหนังสือต่อ แล้วก็ผมกับพี่ชายก็มาทำธุรกิจค้าขายเสื้อผ้าที่เหลืออยู่เป็นธุรกิจดั้งเดิมของคุณพ่อแม่
ครับ
ก็เลยก็ค้าขายกันไปตอนเช้าถึงเย็นก็เปิดร้านขายของ
อืม
ส่วนตอนพอปิดร้านตอนเย็นปุ๊บผมก็ไปเรียนกวดวิชา
อืม
แล้วก็ไปสอบเทียบม.ต้นกับม.ปลายแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเอนทรานซ์พอดีโชคดีตอนที่เอนทรานซ์เนี่ย ไปติดที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาได้อันดับที่1ของคณะ
อืม
นะครับ
นี่คือสอบเทียบทั้งนั้นเลยนะฮะ
สอบเทียบทั้งนั้นครับแล้วก็พอไปดูคะแนนย้อนหลังปรากฏว่าถ้าเลือก
ครับ
แพทยศาสตร์รามาก็ติดนะเพราะว่าคะแนนเนี่ยสูงกว่าคะแนนคนที่ได้ต่ำสุดของแพทยศาสตร์รามาอีกแต่ก็จะโชคดีที่ถ้าตอนนั้นสมมติถ้าเราบังเอิญเลือกแพทย์รามาผมอาจจะไม่ได้มานั่งตรงนี้กับคุณแสบก็ได้
อืม
<laughs> ผมอาจจะเป็นหมอตอนนี้อาจจะพยายาม รักษาคนไข้อยู่แต่ก็
ครับ
พอไปเรียนที่จุฬาเรียนได้ประมาณ1เทอมพี่ชายก็บ่นว่าเขาทำไม่ไหวนะที่ร้านคนเดียวผมก็เลยต้องออกแล้วผมก็ไปลงรามแทนทุกคนก็
ครับ อืม อืม
งงๆกันสอบติดจุฬาแต่ออกลาออกจากจุฬาไปลงราม
โอ้ น่าเสียดายมาก
นะครับแต่ก็เสียดายแต่ก็มันก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตผมเหมือนกันเพราะว่าพอผมไปเรียนจุฬาผมก็เลือกลงที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินและการธนาคาร
ไปเรียนรามก็ไปเรียนคณะบริหารธุรกิจครับ
ครับ บริหารธุรกิจแล้วก็เสร็จแล้วก็โชคดีครับเรียนจบภายใน3ปีครึ่งได้เกียรตินิยมอันดับ2 เรียนฟรี2เทอม
อืม อืม อืม
ครับแล้วก็เสร็จแล้วพอจบจากรามเนี่ยผมก็มาสอบ MBA เข้าที่จุฬาธรรมศาสตร์และนิด้าปรากฏว่าสอบติดทั้ง3ที่แล้วผมก็เลือกเรียนจุฬาเพราะจุฬาอยู่ใกล้บ้านที่สุด
ครับ อืม อืม
แล้วก็ตอนช่วงนั้นก็เรียนไปก็ยังมีร้านค้าทำธุรกิจเสื้อผ้ากับพี่ชายอยู่
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ตอนที่เรียน MBA ที่จุฬาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผม เรียนรู้การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เพราะว่า
อืม
ผมวิชาเลือกผมก็เลือกวิชาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนซะส่วนใหญ่
ครับ
เพราะผมมองว่าคือตั้งแต่ตอนนั้นผมก็มองว่าคือ คนที่ ร่ำรวยเนี่ยส่วนมากจะ มาจาก 3 อย่างคือ 1 เป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
หรือ 2 ก็คือเป็นนักเล่นหุ้น
อืม
3 ก็คือนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
อืม
แต่ทีนี้เจ้าของธุรกิจเนี่ยผมตัดไปเลยผมไม่อยากทำเพราะผม
อืม
จากประสบการณ์ที่ผมทำตั้งแต่เด็กจน ถึงจุดที่ผมนั้นผมก็มีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยเพราะว่ามันแทบไม่มีวันหยุดอย่างผมเปิดร้านขายเสื้อผ้านี่เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยไม่มีวันหยุดเลย
ครับ อืม
แทนที่เราจะได้พักผ่อนบ้างก็เลยไม่ได้พักผ่อนก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่เอาเจ้าของธุรกิจไม่เอาคิดว่าจะไม่ทำแต่ว่านักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์กับลงทุนในอสังหาริมทรัพย์น่าทำเพราะมันเป็นถ้าเราทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยหนึ่งเรา
อืม
ได้เงินได้มีเงินมีเงินมีทองใช้สองก็คือว่ามีเวลามากกว่าคนอื่นเขา
อืม ครับ
อย่างเปรียบเทียบอย่างผมไปเปรียบเทียบกับ เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆโตๆซึ่งเขาอาจจะร่ำรวยกว่าผมณตอนนี้แต่เขาอาจจะไม่มีเวลาเท่าผมอย่างผมเนี่ยผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศสัก2
อืม
เดือนผมก็ทำได้แต่ว่า
ครับ
เจ้าของธุรกิจใหญ่ๆหลายหลายท่านก็คงทำไม่ได้อย่างผมอย่างนี้ก็
เขามีธุรกิจที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า
ครับ
ผมโชคดีหน่อยว่าผมไม่จำเป็นต้องรวยขนาดนั้นเงินขนาดนี้ผมก็โอเคผมก็ใช้ไม่หมดอยู่ละแล้วผมยังมีเวลามากกว่าชาวบ้านเขา
ครับ เริ่มลงทุนหุ้นเห็นบอกว่า เข้าไปในจังหวะที่ไม่ดีเอาซิเลย
ไม่ดีเลยเพราะว่าตอนนั้นดัชนีขึ้นไป1,700กว่าแต่ผมเข้าไปมันก็หลังจากที่มันลงมาได้สักพักหนึ่งแต่ว่า
ครับ
<coughs> มันก็ยังอยู่ระดับพันกว่าจุดอยู่ดี
อืม
แล้วก็ มันก็ลงมาเรื่อยๆจะเหลือประมาณโลที่200จุด
อืม
ตอนนั้นตอนเล่นใหม่ๆก็มีได้มีเสียก็ขาดทุนบ้างกำไรบ้าง
ครับ ใช้หลักการอะไรเล่นหุ้นณขณะนั้นที่เข้าไป
ตอนนั้นก็คือก็ ปัจจัยพื้นฐานกับเทคนิคแต่ว่า
อืม
<coughs> ตอนนั้นก็ยังแบบยังหาแนวทางที่ถูกต้องสำหรับตัวเองได้ไม่ดีนักก็มีได้บ้างเสียบ้าง <coughs> แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เข้าก็ไม่ดีด้วยเพราะว่า
ครับ อืม อืม
ดัชนีตอนนั้นมันก็ยังพันกว่าจุด
อืม
ซึ่งมันก็ลงมาเรื่อยๆจะเหลือ200จุด
ครับ
เล่นไปได้สักพักหนึ่งก็ไปเล่น margin
อืม
ปรากฏว่ายิ่ง margin ยิ่งตัวดีใหญ่เลย
อืม
เวลาตัดขาลงนี่ margin นี่เสียหายหนักเลยสมมติเรามีเงิน100 บาทแล้วเราเล่น200 บาทนึกออกไหมฮะแล้วหุ้นสมมติเราขาดทุนแค่10%เราหุ้นที่เราถืออยู่ในพอร์ตขาดทุน 10%นั่นหมายถึงเราขาดทุน20%ละ
ครับ อืม อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าเราเล่น2เท่าของเงินที่เรามีไม่นับดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายอีกในแต่ละเดือนงั้นก็พอถึงจุดหนึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า
อืม ครับ
ถ้าผมไม่ <coughs> ล้าง margin ไม่แก้ไขปรับปรุงพอร์ตหรือแนวทางการลงทุนเนี่ย ผมต้องอาจจะต้องล้มละลายแน่ๆผมก็
ครับผมวันนั้นดัชนีที่ เราตัดสินใจล้าง margin นี่อยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนั้นก็อยู่ที่
ก่อนเกิดวิกฤต 40 ด้วย
ก่อนฮะเพราะว่าถ้าเราไปเกิดวิกฤตแล้วตอนนั้นผมต้องหนี้สินล้นพ้นตัวแน่
ครับ ครับอาจจะไม่เห็นมานั่งอยู่ตรงนี้
อาจจะ ไม่อย่างนี้แน่นอนคิดว่าไม่ได้เพราะผมเป็นห่วงว่าหนึ่งถ้ามีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ชายผมจะทำยังไงเพราะว่าเงินผมเป็นคนบริหารอยู่
ครับ อืม ครับ อืม
ผมมองว่าถ้ามันหุ้นลงไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้เงินที่เหลืออยู่ก็จะหมดไปแล้วก็เผลอๆอาจจะติดลบถึงขนาดที่อาจจะคอนโดที่อยู่อาจจะไม่ได้อยู่แล้วอาจจะโดนยึดด้วยซ้ำไปผมก็เลยคิดว่า
ครับครับ
หนึ่ง เงินกองนี้เป็นผมคนดูแลบริหารผมพี่ชายผมจะต้องไม่เดือดร้อน
อืม
ผมก็ต้องควรจะมีที่ซุกหัวนอน
อืม
น้องสาวผมอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า
อืม อืม
ผมยอม ขาดทุนเท่าไหร่ล้างไปก่อนเพื่อจะได้ให้แบบว่าอย่างน้อยเรามีอย่างน้อยคอนโดผมพี่ชายผมยังมีอยู่แล้วก็ยังมีเงินที่เหลืออยู่สักก้อนหนึ่งเอาไว้แบบว่าดูแลตัวเองสัก
อืม
3-5 ปีแล้วเดี๋ยวถึงระหว่างนั้นค่อยหาช่องทางจะทำอะไรให้เราฟื้นขึ้นมาใหม่
อืม ครับผม
แล้วก็
ยอมตัดขาดทุนโดนไปหลายล้านเลย
ใช่ยอมตัดขาดทุน ใช่แล้วก็ล้างมาจิ้นเกลี้ยงให้หมดเพราะว่าผมแล้วก็ซึ่ง ย้อนกลับมาดูณตอนนี้พอกลับไปดูเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าไม่งั้นลงไปถ้าลงไปดัชนีลง200จุดผมไม่ทำอะไรเนี่ยผมหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วไม่ได้มานั่งนี้ด้วยไม่ได้ออกหนังสือเล่มนี้อะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืมจากนั้นพอขายหุ้น เราทำอะไรล่ะ
ตอนนั้นก็ยังมีธุรกิจร้านค้าเสื้อผ้ายังมีอยู่แล้วก็ยังขายเสื้อผ้าอยู่
อ่า ก็ทำธุรกิจตามปกติของเราไป
ใช่ครับ ฮะแล้วก็
กระทั่งเกิดอะไรขึ้นมากลับเข้าสู่วงการหุ้นอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังล้างที่คือมันคือล้างแค่มาจิ้นแต่ว่าหุ้นในพอร์ตเนี่ยยังมีเหลืออยู่นิดหน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็ยังแต่ผมก็ยังติดตามอยู่เพียงแต่ว่าตอนนั้นก็คือเราก็ ลดการลงทุนลงเยอะเพื่อว่าให้มีเงินก้อนหนึ่งที่เรา
อืม
ไม่ไปแตะต้องมันเลยแล้วก็เหลือเงินนิดเดียวที่เอาไว้ลงทุนหุ้นเพื่อเอาไว้ตามตลาด
นิดหน่อยคือกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ตอนนั้นน่าจะสัก
20
20% ได้มั้งฮะของเงิน
20% นะฮะ ของเงินทั้งหมดของเราแต่จำเป็นที่จะต้องมีไว้
ใช่ครับใช่ครับ คือแบบเอาเราจะได้แบบติดตามตลาดและอย่างนึงเราคิดว่าหุ้นใน 20% ที่เราเหลือไว้ตรงนี้มันเป็นหุ้นที่พื้นฐานดี
ตอนนั้นทำใจได้ไหมตอนที่มันลงไปเยอะๆแล้วเราถือหุ้นด้วยนี่
ใช่ครับ
มันก็ต้องมีการขาดทุนพอสมควรเลยทีเดียวพี่ชายว่าอย่างไรนี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยเจอกับ
ใช่ครับ วิกฤตซะขนาดนั้น
วิกฤตขนาดนี้แล้วก็หุ้นที่เคยขึ้นมาโดยตลอดเจอแรงลงกันขนาดนี้แบบไม่มีใครคิดมาก่อน ทำยังไงตอนนั้น
พี่ชายไม่ว่าเพราะว่าผมไม่เล่าให้เขาฟังคือผมคิดว่าอย่างนี้ว่า
<laughs> กับ
คือแบบเราหนักใจแค่คนเดียวก็พอละเราไม่ต้องให้คนอื่นเขาหนักใจ
อืม อืม
คือตอนนั้นแบบทุกสิ่งทุกอย่างถาโถมใส่ผมหมดเพราะว่าพี่ชายก็ไม่รู้หรอกว่าเราเล่นหุ้นขาดทุนสักขนาดนั้นเพราะผมก็ไม่ได้
กับ
แสดงทีท่าแบบให้เขารู้สึกเป็นกังวลใจอะไรเงี้ย
จังหวะไหนที่เรากลับไปใส่เงิน เข้าพอร์ตเราเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแล้วคิดยังไง
ก็ มี ผมเห็นว่าคือดัชนีผมมองว่าจาก 1,700 กว่าจุดเนี่ยลงมาเหลือ 200 จุดเนี่ยมันเท่ากับ
อืม
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของไฮเดิมเองนะฮะ
ครับ
ผมก็คิดว่ามันน่าจะถูกแล้วมันจะถูกไปกว่านี้ก็นึกไม่ออกว่ามันจะถูกไปแค่ไหนแล้วก็มันก็เริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วผมคิดว่ามันเราแล้วมันก็มีดูสัญญาณทางเทคนิคมันมีทรายว่ามัน
อืม อืม
oversold มานานแล้ว
อืม
เป็นไม่ว่าจะดู monthly เนี่ยก็ยังถือว่าโอ้โห
อืม
oversold มานานแล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะ จะกลับแล้วมันกลับขึ้นมาคือมันกลับขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มเห็นว่าทรายนี่มันเหมือนกับมันจะเป็นการฟื้นตัวอย่างแท้จริงละ
อืม อืมประมาณสัก 300จุดกว่าๆเนี่ย
แล้ว อะไรประมาณนี้ฮะ
300 อ่ะฮะครับผมอืม
ก็ประมาณสักเกือบ300จุดเนี่ยเราก็เห็นทรายแล้วว่าพอลงไปถึงประมาณ200จุดเองมันขึ้นมาสัก300จุดก็ขึ้นมาเกือบ 50% แล้วแต่มันก็เป็นสัญญาณว่ามันการกลับตัวจริงๆแล้ว
อืม ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจมันจะมีวงจรธุรกิจวัฏจักรของมันนี่คือมันจากที่ดีสุดมันก็ลงมาต่ำสุดอันนี้สุดมันก็ต้องฟื้นมันอันนี้
อืม อืม อืม
ทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดประเทศไทยไม่ควรจะยกเว้นใช่ไหมไม่งั้นคือมันจากสูงสุดมาต่ำสุดแล้วมันก็เริ่มฟื้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เราควรจะทุ่มไปให้เต็มที่เลยเพราะว่า
อืม อืม ช่วง curve ที่กำลังจะหักหัวขึ้นมาเนี่ย
ตอนที่มันหักหัวขึ้นให้เราเห็นหักหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งก่อน
ครับ
คือตอนที่มันกำลังหักหัวขึ้นอย่าเพิ่งให้มันหักหัวขึ้นมาให้เราแบบมั่นใจหน่อย
เออให้มันเป็นรูปตัวยูหน่อย
ให้มันมั่นใจหน่อยว่ามัน
<laughs> ครับ
ว่ามันใช่ละไอ้ตอนนี้ผมก็ใส่เข้าไปเต็มที่เลย
เออ หลังจากนั้นก็เริ่มกำไรจากพอร์ตแล้ว
เริ่มมาจากพอร์ตแล้วก็กลับมา margin ใหม่เพราะผมคิดว่า ตอนนี้ควรจะต้องใช้ margin แล้วเพราะว่า
อืม
คือหุ้นมัน turnaround สมมติเรามีเงินบาทหนึ่งเล่นได้2บาทเนี่ย
อืม
แล้วถ้าหุ้นขึ้น 10% เราไม่ได้กำไร 10% เรากำไร 20% เลย
อืม
งั้นผมก็เลยกลับมาเล่น margin ใหม่ก็ ทำให้แบบเราสร้างพอร์ตได้เร็วขึ้น
คุณกิตไม่กลัวภาพในอดีต
บทเรียนใช่ไหมในอดีตคือผมคิดว่าคือ
ครับ
margin เนี่ยถ้าช่วงขาลงเนี่ยไม่ควรใช้อย่าเด็ดขาดห้ามใช้แต่ช่วงที่หุ้นเพิ่ง
อืม
เรามองว่าจะเป็นขาขึ้นแล้วจริงๆเนี่ยมันเพิ่งกำลังเริ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ควรจะใช้อย่างยิ่ง
ขอ margin ใส่เต็มๆเลย
สำหรับผม ใส่เต็มเลยฮะตอนนั้นใส่เต็มเลยฮะ
เวลามันขึ้นมาเนี่ย มันไปเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาขึ้นมาแหมสัก2-3 ล้านเราก็ดีใจแล้วบางคนก็ขายทิ้ง แต่คุณกิตยังไงฮะ
ผม จะมีหุ้นแบบแบ่งเป็นพอร์ตเป็นส่วนหนึ่งเล่นสั้นส่วนหนึ่งเล่นยาวส่วนที่เล่นสั้นบางทีกำไรพอสมควรดูทำเทคนิคสัญญาณหน้า
ครับ
oversold overbought แล้ว
อืม
ผมก็อาจจะขายก่อนแต่ส่วนที่ถือยาวก็จะถือยาวไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนกว่าว่าเมื่อไหร่ราคาหุ้นตัวนี้ขึ้นมาถึงปัจจัยพื้นฐานที่ผมคำนวณได้ถึงจะขาย
อืมซึ่งเป็นหุ้นเดียวกันแต่แบ่งสองพอร์ตว่า
ใช่ใช่ครับ
พอร์ตหนึ่งก็เป็นระยะยาวอันหนึ่งเป็นระยะสั้นเพื่อทำให้เอาทำกำไรก่อนนะทำกำไรก่อนนะ
ใช่พอร์ตนึงเล่นสั้นนะ ใช่ครับแล้วเผื่อมันลงมาแล้วก็ซื้อกลับเพราะบางทีถ้าเราขายหมดเนี่ยบางทีมันขึ้นไปอีกเกินกว่าที่เราคิดเนี่ยเราก็หมดเลยแล้ว
อืม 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 อืม
ก็เสียของหมดเลยถูกไหมฮะ
อืม
ผมก็จะเอาสักประมาณสัก 20% เองของพอร์ตเอามาเล่นสั้นแค่นั้นเอง
ครับผม หลังจากนั้นกลับมาฟื้นตัวได้เลยไหมฮะ
ก็กลับมาฟื้นตัวคือผมมองอย่างนี้ว่าเมื่อ5ปีที่แล้วผมมองว่า มันมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจบ้างผมก็มาลองไล่ดูว่าธุรกิจประกันชีวิตนี่น่าสนใจเพราะว่า1ตอนเมื่อ5ปีที่แล้วคนไทยทำประกันชีวิตแค่ 19%
อืม
ขณะที่เมื่อ5ปีที่แล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นทำประกันชีวิตตั้ง100 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมมองว่าโอ้โหโอกาสที่เราคนไทยจะทำประกันชีวิตเท่าคนญี่ปุ่น
อืม
100% มีเป็นไปได้แน่นอน